เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวเกษตรพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับช่องครอบครัวเกษตรพอเพียงกันอีกคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้จะนำทุกท่านมาดู ผลงานนะครับผลงาน ในการ เขาเรียกอะไรเสริมรากทุเรียนนะฮะ ซึ่งได้ทำไว้เมื่อช่วงเดือนเมษายนนะครับช่วงสงกรานต์ พอดีนะครับวันนี้ 24 พฤษภาคม 2564 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ทุเรียนที่ได้เสริมรากนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับลองแกะดูก่อนนะครับ อาจจะ แกะดูถ้าเกิดว่ายังไม่ติดดีก็อาจจะต้องผูกกลับไว้เดิมที่เดิมนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับอุปกรณ์ที่จะนำมา ตัด เทปพันกิ่งนะครับไม่มีอะไรมากครับมีมีดนะฮะมีด เกษตรพอเพียงของผมนะครับ แล้วก็กรรไกรอันนี้เผื่อไว้ตัดกิ่งนะฮะ ครับเดี๋ยวจะมาลองดูต้นนี้นะฮะต้นนี้ก็มีเกิด กิ่งใหม่ขึ้นมาเกิดกิ่งแขนงขึ้นมาใหม่เพราะว่าตัดต้นนี้ตัดยอดทิ้งไปเลยครับ แล้วก็ต้นนี้ต้น ลำต้นใหญ่ด้วยต้องเป็นต้นที่เรามาทาบ ต้นทุเรียนพื้นเมืองแล้วก็ต้นทุเรียน พันธุ์ดีต้นเท่าๆกันเลยฮะเกือบเท่ากันเลย ลุ้นอีกแล้ว แต่มันไม่ติดขึ้นมาก็ต้อง เสียเลยฮะ เสียพื้นเรียกเสียอะไร เสีย เนื้อของทุเรียนไปนิดนึง กรีดไปเลยครับ แกะไม่ไหวมันเยอะมากเลยเพราะนั้นหลายเที่ยวมาก หลายชั้นไม่หลายเที่ยว ต้องระวังนะเดี๋ยว ช่วงนี้หน้าฝนด้วย โอ้โหตอนนี้เนื้อเหมือนจะติดกันนะเนี่ย ฝั่งนี้มันก่อนจะเน้นให้มันติดกันฝั่งนี้ ตัวนี้ดูแล้วเหมือนกับว่า เนื้องอกติดกันแล้วนะประสานกันแล้ว ตัวนี้ก็น่าจะได้ผล แต่ว่า ยังไม่สามารถที่จะแกะออกทั้งหมดได้นะเดี๋ยวจะแกะไว้ ต้องเอายางมัดไว้ก่อนช่วยไปก่อน คือไอ้ตัวผิวของเขาเนี่ยนะจะได้สัมผัสกับ อากาศ ให้เขาได้ สัมผัสกับอากาศแล้วก็จะได้ฟื้นตัวเร็วๆนะ แต่ที่มัดไว้เนี่ยแบบนี้ก็ประคองไว้ก่อนเพราะว่ากันว่าเขาอาจจะติดไม่สนิทดีนะฮะเพราะเราไปรีบแกะ จริงๆแล้วเดือนกว่าๆหรือ2 เดือนก็ยังได้นะครับแต่นี่ผมรีบไปนิดนึง ใจร้อนไปหน่อยลุ้นก็อยากเห็นนะอยากเห็นภาพ เพราะครั้งแรกในการทำ เดี๋ยวจะมัดยางนี่ไว้ก่อนช่วยประคองไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวตัวนี้เริ่มกิ่วแล้วสังเกตดูนะมีกิ่วแล้ว นี่แกะไปเลยเพื่อจะได้ให้เขาฟื้นตัวเร็วๆ คือไม่ต้องไปตกใจนะครับ หากว่าเขา มีกิ่วมีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเขาก็คืนสภาพเดิมได้ในไม่ช้านะ โดยธรรมชาติของเขาละ นี่ส่วนนี้รู้สึกจะติดดีจะพอใช้ได้นะครับ ตัดปีกเลยนะเพราะว่าแกะช้ามากแต่แกะนี่ช้าเพราะว่าผมพันไว้หลายรอบ หลายชั้น นี่ ออกมาแล้ว นี่ฮะ นี่ดูนะครับ ถือว่า ติดนะฮะติดต้นนี้ติดละ เดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ นี่เลย มัดยางนี้ไว้ก่อนนะครับช่วยประคองไว้ก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูต้นอื่นต่อครับ เดี๋ยวมาลองลุ้นกันอีกต้นนะฮะ ที่ทำไว้วันนั้นมี ประมาณ4ต้น5ต้นนะฮะรวมต้นเล็ก คือไม่ได้ทำทั้งหมดเพราะว่าผมถอนต้นทุเรียนพื้นเมืองทิ้งไปหลายต้น เพราะว่าตอนนั้นไม่คิดที่จะเสริมรากแล้วนะฮะก็กลัวว่าเขาจะมีปัญหา คือเพิ่งมาตัดสินใจตอนหลังนะฮะ ว่าจะทำ ก็เลยถอนทิ้งไปแล้วตอนนั้น แต่ก็มีบางต้นยังไม่ได้ถอนนะอย่างเช่นต้นนี้ก็ยังไม่ได้ถอน มาลุ้นนะฮะ ก็ลองก็ทำครั้งแรกครับไม่เคยทำมาก่อน พันไปหลายรอบมากไปหลายชั้นมากเลยนะตัวก็จะหลุด ไม่จำเป็นต้องกรีดทิ้ง ตอนนี้ต้นทุเรียนพื้นเมืองต้นเล็กนะฮะ คือถ้ามันติดแล้วก็ เราก็ช่วยเปิด อากาศให้มันได้ก็เรียกอะไรนะถ่ายเทได้ โหตอนนี้ถือว่าใช้ได้เพราะว่าฝังเนื้อไว้ข้างในเลยนะนี่ครับ ตากล้องมาอยู่ฝั่งนี้ ถ่ายฝั่งนี้ นี่ครับ ต้นนี้ถือว่า ประสบความสำเร็จนะฮะ เนื้อเขาเริ่ม ฝังเข้าไปในเนื้อเดียวกันแล้วนะฮะ จำเป็นต้องกรีดนะถ้าไม่กรีดเนี่ย ไม่สามารถที่จะมานั่งแกะไหวเลยครับเพราะมันหนามาก หลายชั้นมากๆ คือทำตอนนั้นก็เริ่มมีฝนแล้วนะฮะ ก็เลยต้องจำเป็นต้องพันให้มันเยอะๆเข้าไป เพราะถ้าเราไม่พันขนาดนี้ แต่แผลเขาเน่าแล้วก็จบเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวไม่ต้องแกะทั้งหมดนะฮะ แกะไว้เพียงเท่านี้ก่อนให้พอรู้ว่าเขาติดแล้วเห็นไหมครับเนื้อเขาเนี่ยเริ่มประสานกันแล้วนะฮะ ก็จะเปิดแผลไว้แบบนี้ให้เขาได้โดนอากาศ ภายนอกสักระยะหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพอเริ่ม ต้นเขาเริ่มอยู่ตัว พอว่าเปลือกอะไรของเขาได้เริ่มอยู่ตัวเนื้อประสานกันแล้วดีแล้วก็ค่อยแกะออกฮะ นี่คือมัดไว้ มัดกลับไว้นะครับ ว่าถ้าเราไม่มัดกลับไว้เผื่อว่าเขายังไม่สนิทจริงๆเนี่ยเขาก็มีโอกาส ลมพัดอะไรมาเนี่ยก็มีสิทธิ์โยกได้ก็เอาเป็นว่าพันไว้พอดีพอดีไม่ถึงกับมากนะครับ ให้เขาได้ สัมผัสอากาศ นี่ฮะก็ประมาณนี้ ก็ถือว่าสำเร็จนะครับต้นนี้ก็สำเร็จไปอีกหนึ่งต้นนะครับเดี๋ยวไปดูต้นอื่น นะครับอันนี้ต้นที่4ในการทดลองแกะดูนะฮะ ลุ้นทุกต้นเลยครับลุ้นแบบระทึกกันเลยทีเดียว ต้นนี้ก็ ต้นเสือต้นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองก็ไม่ต้นเล็กนะฮะต้นเล็กก็วันก่อนก็คือพยายาม แกะลงไปให้มันเข้าไปข้างในเลยนะเพื่อที่จะให้มันฝังไปในเนื้อต้นใหญ่นี่เลยนะครับ ต่อไปอนาคตนะถ้ามันติดจริงๆนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันเลย นะครับ คือเป็นต้นเดียวกันเลยพูดง่ายๆเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันมากโคนนะฮะโดยตากล้องลงกันล่างหน่อย คือโคนของเขาเนี่ยฮะ อีกต้นหนึ่งยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวไปทำ เนี่ยจะได้3ขาเดี๋ยวก็ทำอีกขาหนึ่งวันนั้นไม่ได้ทำเพราะว่า ให้ฝั่งนี้เสร็จก่อนต้นลองดูก่อนนะฮะไม่อยากทำทั้งหมดเดี๋ยวตายต้นตายแล้ว อันนี้มีกิ่งงอกขึ้นมาใหม่ด้วยนะ นี่ครับต้องตัดออกนะเนี่ย กิ่งใหม่ออกมา คนลุ้นนะครับเนี่ย ต้องกรีด แต่กรีดต้องระวังนะครับอย่าให้ถึงเนื้อนะฮะ เนื้อเดี๋ยวโดนเป็นแผลใหม่ขึ้นมาอีก กรีดง่ายหน่อยเพราะว่ามันรอยจะปริแล้วนี่มันกิ่วแล้วครับ ไม่รู้ว่าท่านอื่นก็ทำแบบผมหรือเปล่านะต้องกรีด นี่ครับกรีดมาเลยเป็นแผงเลยหนามากครับวันนั้นนี่ดูฮะดู ลักษณะของแผล ถือว่า เข้าไปเนื้อเดียวกันแล้วนะเนี่ย นะครับ1 เดือนครับประมาณ1 เดือนกับไม่กี่วันเอง1 เดือนกับ ประมาณ1 เดือน10 กว่าวัน1 เดือนกับ10 กว่าวันนะครับ ยังไม่ถึง1 เดือนครึ่งเลย ถือว่าประสบความสำเร็จนะเนี่ยครั้งแรกของผมนะครับในการทำแบบนี้ ตอนใหม่ๆก็ไม่กล้าทำ นะลองดูนะครับทุกท่านครับ ลองไปทำดูนะครับเสริมรากทุเรียน เพื่อช่วยให้ต้นลำต้นของเขาเนี่ยมีความแข็งแรงช่วยดึงช่วยดูเลี้ยงลำต้นช่วยกันหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นนะครับแล้วก็ช่วยพยุง ไม่ให้ต้นเขาล้มง่ายในอนาคตนะครับ เพราะทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยก็มีรากแก้วแต่ต้นนี้ไม่มีนะฮะ ต้นทุเรียนพันธุ์ที่เราซื้อพันธุ์ดีที่เราซื้อมาไม่มีรากแก้วแต่เรามีทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านที่เราปลูกเมล็ดไว้นะฮะ มีรากแก้ว โอเคนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จกับครั้งแรกในการเสริมรากทุเรียนของผมนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องครอบครัวเกษตรพอเพียงพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวเกษตรพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ